Hi กลับมาพบกับช่องของปาล์มนะคะ ปาล์มเพิ่งไปตัดผมมาไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ ผมก่อนหน้านี้ปาล์มยาวมาก แล้ววันนี้นะคะ นอกจากผมที่เปลี่ยนไปนั้น ปาล์มจะมาทำคอนเทนต์ที่เปลี่ยนไปค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัวนะคะ ปาล์มเป็นคนชอบแต่งตัวมากๆนะคะ แต่สไตล์ที่ปาล์มแต่งเนี่ยค่อนข้างจะแบบ plain ๆนิดนึง ไม่ค่อยแบบแฟชั่นอะไรมาก และลุคที่ปาล์มจะมาแต่งให้ดูในวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการใส่เสื้อยืดสีขาวยังไงนะคะ ให้ดูไม่ชิลจนเกินไป ใส่ไปทำงานได้แล้วก็ใส่ไปเที่ยวได้นะคะ หากใครชอบใส่เสื้อยืดสีขาวเหมือนปาล์มนะคะ วันนี้มาดูคลิปปาล์มปาล์มว่าต้องได้สักลุคหนึ่งละค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกเสื้อผ้าให้ match กับเสื้อยืดของเราเนี่ย เราต้องเลือกเสื้อยืดที่เหมาะกับหุ่นของเราก่อนนะคะ อย่างปาล์มเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองอะมีแขนตรงนี้ใหญ่นะคะ ปาล์มก็เลยจะชอบเสื้อยืดที่มีคอนะคะ เว้าลงมาหน่อย ให้เผยช่วงคอนะคะ ให้ดูแบบคอเรายาวขึ้น แล้วก็ดูหุ่นเราเพรียวขึ้นนะคะ และเสื้อยืดเนี่ยปาล์มก็จะไม่เลือกที่มันแบบรัดตัวจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีความลุดลูสนิดนึงนะคะ ไม่ได้เรียบรัดตัวจนเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเสื้อยืดเนาะ ทุกคนก็ต้องรีดให้มันเรียบนิดนึงนะคะ ให้มันดูเข้าทรง นอกจากเสื้อยืดภายนอกนะคะ ทุกคนปามมองว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็คือการเลือกชุดชั้นในให้เหมาะกับเสื้อแต่ละตัวค่ะ อย่างถ้าปาล์มใส่เสื้อยืดสีขาวแบบนี้ใช่ไหมคะ เสื้อชั้นในที่ปาล์มใส่เนี่ยก็น่าจะเป็นเสื้อชั้นในที่สีโทนเดียวกับเนื้อปาล์มอาจจะเลือกเป็นสีเนื้อให้มันดูกลมกลืนนะคะ ดูสีชั้นในเนี่ยมันไม่ทะลุออกมาจากตัวเสื้อ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงข้างหลังปาล์มเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะคะ ดูแทบไม่ออกเลย แล้วก็ที่สำคัญคือตรงช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเลือกให้มันแบบเรียบเนียนไม่มีขอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันมาดูแบบขัดความเรียบเนียนของเสื้อนะคะ ก็เลือกให้ดูอย่างนี้ มันจะดูเรียบร้อยกว่า เลือกเสื้อได้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ อย่างนั้นเราไป create look กันได้เลยค่ะ คลาสสิกสุดๆค่ะกับกางเกงสีดำแบบนี้นะคะ ปาล์มอยากให้สาวๆทุกคนมีติดตู้ไว้เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ไปทำงานก็สวย หรือว่าจะใส่ match กับเสื้อยืดนะคะ จะทำให้ลุคดู casual มากยิ่งขึ้น ใส่แล้วดูสูงเพรียวมากๆค่ะนอกจากสีดำแล้วสีเบจเป็นอะไรที่เพื่อนๆควรมีมากเลยค่ะ จะทำให้ลุคดู clean มากขึ้นนะคะ ตัวนี้เอวจะสูงขึ้นมาหน่อย แล้วตรงขาก็จะเข้ารูปค่ะ ก็จะได้เป็นทรงมากกว่าตัวเมื่อกี้ กระโปรงกับเสื้อยืดเป็นอะไรที่ใส่แล้วเข้ากันมากๆค่ะ โดยเฉพาะกระโปรงทรง เอ นะคะ ใส่แล้วรูปร่างเราจะเป็นทรง สีที่ปาล์มเลือกมาจะเป็นโทนเบจอมเขียวใส่แมทช์ง่ายๆค่ะ และอีกสีหนึ่งที่ควรมีเลยนะคะ ก็คือสีดำแต่บางทีกระโปรงสีดำกับเสื้อสีขาวก็ดูเป็นทางการไปนะคะ ปาล์มก็เลยจับแมทช์ด้วยสูทตัวนี้ค่ะ จะทำให้ลุคดูแฟชั่นขึ้นมามากขึ้น กางเกงขาสั้นสีดำ แมชนี้ชิลสุดๆค่ะ ปาล์มจะเลือกกางเกงที่ข้างหลังไม่สั้นมากนะคะ จะได้เดินสะดวกแล้วก็ไม่ต้องมาคอยระวังมาก การใส่หมวกเสริมเข้าไปปาล์มว่ามันทำให้ลุคดูชิลแล้วก็ดู street ขึ้นค่ะ คราวที่แล้วเป็นขาสั้นแบบยีนนะคะ คราวนี้จะมาเป็นแบบผ้านั่นเองค่ะ ปาล์มว่าแบบผ้าเนี่ยทำให้ลุคดูละมุนแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นด้วย กระโปรงตัวนี้ปาล์มว่าลายผ้ามันดูเก๋ดีนะคะ เป็นเหมือนผ้าทอ ใส่แล้วดู feel แบบคริสต์มาสอากาศหนาวค่ะ นี่คือวิธีการยัดร่างเข้าไปในกางเกงในช่วงนี้นะคะทุกคน ก็ปาล์มว่านะกางเกงยีนกับเสื้อยืดเป็นอะไรที่ธรรมชาติธรรมดาแต่ดูสวยที่สุดเลย เป็นลุคที่ปาล์มชอบที่สุดเลยนะคะ การมีกางเกงยีนตัวโปรดสักตัวแล้วเราก็จับ match กับเสื้อยืดอะปาล์มว่ามันดู perfect แล้วก็ดูเก๋ตลอดเวลา คือเป็นอะไรที่แบบไม่มีวันเบื่อเลยนะคะสำหรับลุคนี้ ขาสั้นตัวนี้ปาล์มเชื่อว่าหลายๆคนชอบนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยดีมากเลยนะ มันมีน้ำหนักนิดนึงอะค่ะ แล้วด้วยดีไซน์ตัดเย็บเนียบมากๆนะคะ ใส่แล้วดูเป็นทรง แล้วก็ทำให้ลุคเนี่ยดู feminine ขึ้นมามากๆเลย กางเกงยีนสีเบจเป็นอะไรที่ปาล์มชอบมากทุกคน คือใส่แล้วมันดูแบบหรูหรานะคะ แต่ก็ยังดู street อะอธิบายไม่ถูก มันยังดูวัยรุ่น แต่ก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ เพื่อนๆดูเองแล้วกันนะคะ ปาล์มว่าตัวนี้สวยมากจริงๆค่ะ ลุคนี้นะคะ มีความชิลความหวานเพิ่มเข้ามานะคะ feel แบบไปทะเลลมพัดเย็นๆนะคะ การใส่กระโปรงกางเกงแบบนี้นะคะ ทำให้เราเดินสะดวกเดินง่าย แล้วก็มีความเป็นจีบๆนิดนึงนะคะ เวลาใส่จะดูหวานมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ สิบ ลุคที่สามารถใส่กับเสื้อยืดสีขาวได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลุคไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ข้างล่างปาล์มอยากรู้ว่าเพื่อนๆชอบแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะ นอกเรื่องนิดนึงนะคะ วันนี้ปาล์มรู้สึกว่าผิวปาล์มดีมาก นี่ถ่ายมาจะแบบ สองชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ปาล์มใช้ตัวชูอุเอมุระนะคะ สูตร Unlimited Glow นะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติ ได้ผิวแบบเนียนๆธรรมชาติแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบผิวแบบนี้นะคะ แล้วก็สนใจเนี่ย เดี๋ยวปาล์มจะทิ้งลิงก์เขาไว้ตรงด้านล่างตรง description box นะคะ ก็ไว้ไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นรองพื้นผิวหายใจได้ รู้สึกผิวหน้าสบายมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามปาล์มนะคะ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้านล่างนะคะ ปาล์มจะมาอัปเดตทริค beauty ต่างๆนะคะ ในช่องให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่อยๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย